พ่อหนูชื่อตาออดค่ะ แม่ชื่อยายนาง
ยายนางอ้วน
ยายนางอ้วน พ่ออยู่โคราช แม่อยู่กับหนู พี่สาวเราชื่อกุ๊กกิ๊ก คนโต คนตรงกลาง ชื่อว่าตองแตง จริงๆก็ชื่อว่าต้อม เราคือคนสุดท้องชื่อว่าน้องลูกนุ่น น้องลูกนุ่น คนสวยของแม่นุคะ นี่ พ่อกับแม่เรียกแบบนี้ โอ้โห คนเยอะมาก มาดูนาเนียแล้ว โอ้โห มาดูนาเนียเดี๋ยวนี้ มาดูนาเนียเรานี้หายลูก พ่อหนูชื่อตาออดค่ะ แม่ชื่อยายนาง
ยายนางอ้วน
ยายนางอ้วน พ่ออยู่โคราช แม่อยู่กับหนู พี่สาวเราชื่อกุ๊กกิ๊ก คนโต คนตรงกลาง ชื่อว่าตองแตง จริงๆก็ชื่อว่าต้อม เราคือคนสุดท้องชื่อว่าน้องลูกนุ่น น้องลูกนุ่น คนสวยของแม่นุคะ นี่ พ่อกับแม่เรียกแบบนี้ โอ้โห คนเยอะมาก มาดูนาเนียแล้ว โอ้โห มาดูนาเนียเดี๋ยวนี้ มาดูนาเนียเรานี้หายลูก พ่อหนูชื่อตาออดค่ะ แม่ชื่อยายนาง
ยายนางอ้วน
ยายนางอ้วน พ่ออยู่โคราช แม่อยู่กับหนู พี่สาวเราชื่อกุ๊กกิ๊ก คนโต คนตรงกลาง ชื่อว่าตองแตง จริงๆก็ชื่อว่าต้อม เราคือคนสุดท้องชื่อว่าน้องลูกนุ่น น้องลูกนุ่น คนสวยของแม่นุคะ นี่ พ่อกับแม่เรียกแบบนี้ โอ้โห คนเยอะมาก มาดูนาเนียแล้ว โอ้โห มาดูนาเนียเดี๋ยวนี้ มาดูนาเนียเรานี้หายลูก